เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่สอง กระผมนายกฤติน Phansena ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขีศรีสง่าโนนเสียว วันนี้มีประเด็นหัวข้อสำคัญในการนำเสนออยู่หกหัวข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไปของนายกฤติน Phansena สอง การกำหนดนโยบายการจัดการศึกษา สาม การบริหารการจัดการเรียนรู้ สี่ การบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา ห้า การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ และ หก งานในด้านอื่นๆนะครับ ข้อมูลทั่วไปนะครับ กับผมนายกฤติน Phansena ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขีศรีสง่าโนนเสียว วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อายุตัว สามสิบเก้า ปี อายุราชการ สิบหก ปี ระยะเวลาการครองตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเป็นเวลา หก ปีนะครับ คุณวุฒิปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ประกาศนียบัตรบัณฑิต วิชาชีพครู ครุศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต เทคโนโลยีสารสนเทศ และปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ในการนำเสนอผลการปฏิบัติงานนะครับ ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา กับผมได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นทั้งของสพฐและก็ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และมีการประกาศใช้แผนที่เป็นไปตามระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้นะครับ ได้มีการดำเนินการนิเทศติดตามนะครับ ประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูในในสถานศึกษานี่เป็นประจำนะครับ ให้คุณครูได้จัดแสดงนำเสนอผลการจัดการศึกษาในรอบปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อรับการนิเทศแล้วก็ได้รับการแนะนำติชมจากเพื่อนครูด้วยกัน เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในทางหนึ่งด้วยนะครับ ในด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษานะครับ กับผมได้มีการจัดหางบประมาณนะครับ เพื่อมาปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียนนะครับ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอนะครับ มีการขอความร่วมมือนะครับ ไปยังหน่วยงานภายนอก เช่น มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ในการขอนิสิตมาช่วยในการปรับปรุงอาคารสถานที่นะครับ ทั้งนี้ก็มีการของงบประมาณจาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับ เพื่อใช้ในการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ เพื่อให้ เกิดความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนะครับกับผมได้มีการเข้ารับการฝึกอบรมนะครับ หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะ ผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ซึ่งจัดโดยกระทรวงสาธารณสุขและมหาวิทยาลัยเซาท์เวสต์ ของประเทศจีนนะครับ ซึ่งเป็นการได้รับทุนการฝึกอบรมนะครับ จากเทศบาล นครฉงชิ่งนะครับ ซึ่งมหาวิทยาลัยนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ ใหญ่มากนะครับ ของประเทศจีน มีชื่อเสียงในด้านการผลิตและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ซึ่งการฝึกอบรมก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ในระยะที่หนึ่ง คือเป็นการฝึกอบรมออนไลน์นะครับ ส่วนในการฝึกอบรมในระยะที่สอง ซึ่งต้องเดินทางไปที่ประเทศจีนเป็นเวลาสองสัปดาห์นี่ยังไม่มีกำหนดนะครับ เพราะว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด ทางการจีนก็ยังไม่อนุญาตให้เดินทางไปนะครับ ด้านการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ กับผมได้มีการเร่งรัดนะครับ การดำเนินงานในการเบิกจ่ายเงินเยียวยานะครับ สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองนักเรียน ครบทุกคนนะครับ ทันตามเวลา และดำเนินการนะครับ รายงานเข้าสู่ระบบที่สพฐได้กำหนดมาเสร็จเรียบร้อยทุกคนนะครับ ด้านการปฏิบัติภารกิจในการจัดการศึกษานะครับ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ กับผมได้มีการ จัดประชุมนะครับ คณะครูแล้วก็ ระดมความคิดเห็นว่าครูต้องการอะไรนะครับ ในการที่จะมาช่วยสนับสนุนการจัดการศึกษา สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์โควิด ซึ่งคณะครูก็ได้นำเสนอนะครับ ว่าต้องการขาตั้งกล้องนะครับ ไฟสองหน้านะครับ ไมค์ช่วยสอนนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอื่นๆนะครับ ซึ่งกับผมก็ได้อนุมัติในการจัดหามาเพื่อใช้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครูนะครับ ด้านการปฏิบัติภารกิจตามบริบทของสถานศึกษานะครับ ก็มีการทอดผ้าป่านะครับ เพื่อระดมทุน ในการสร้างบ้านให้น้องๆนักเรียนร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ โดยดำริของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่ โรงเรียนบ้านขีศรีสง่านนเสียวก็ร่วมด้วยเต็มที่นะครับ นอกจากนี้ยังมีการระดมทุนนะครับ กับ วัดในท้องถิ่นนะครับ ในชุมชนเพื่อระดมทุน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในด้านการให้ความร่วมมือนะครับกับผมได้ ร่วมเป็นคณะทำงานดำเนินงานชุมชนยั่งยืนนะครับ เพื่อต่อต้านยาเสพติดของ สถานีตำรวจภูธรเขาใหญ่นะครับ ร่วมกับตำบลเขาใหญ่นะครับ ก็ได้นำคณะครูนะครับไปร่วมงานทุกคนนะครับ ก็ทำให้ได้รับคำชื่นชมจากสถานีตำรวจภูธรเขาใหญ่ว่าให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ในด้านการให้ความร่วมมือกับศูนย์พัฒนาคุณภาพเขาใหญ่ขามเรียงนะครับกับผมก็เดินทางไป ประชุมทุกครั้งนะครับด้วยตนเองทุกครั้งเลยนะครับและได้มีการนำเสนอความคิดนะครับเสนอความคิดเห็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะผู้บริหารกับคณะกรรมการบริหารศูนย์พัฒนาคุณภาพเขาใหญ่ขามเรียงอยู่เป็นประจำนะครับ ในด้านการให้ความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งนะครับผมก็ร่วมเป็นคณะทำงานนะครับในการดำเนินโครงการต่างๆของสำนักงานเขตนะครับรวมทั้ง การให้ความร่วมมือในการเข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่งได้ จัดทำขึ้นนะครับ ล่าสุดก็เข้าร่วมการฝึกอบรมนะครับหลักสูตรโคชชิ่งเพื่อต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งจัดที่โรงเรียนหลักเมืองนะครับก็ได้ฝึกอบรมมานะครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับท่านคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเรื่องเงินเดือนทุกท่านนะครับที่ให้ความกรุณารับชมวิดีทัศน์นี้ครับขอขอบคุณครับ